สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โชว์รูม Chevrolet มหาสารคามรุ่งเรืองนะครับ ตอนนี้เราจะมาดูสถานการณ์ของ เอ่อ Chevrolet ที่ที่เป็นโมเดลรถที่ขายอยู่นะครับ แต่ตอนนี้โชว์รูมแห่งหนึ่งเนี่ยไม่มีรถขายแล้วนะครับ ก่อนที่จะเลิกจัดจำหน่ายรถ Chevrolet ทั้งแบบผลิตแล้วก็ขายนะครับภายในสิ้นปีนี้ แต่ตอนนี้เรามาดูสถานการณ์ว่าจะเป็นไงบ้าง ตอนนี้ไม่มี Chevrolet ขายเลยนะครับ โอเค นี่คือ คือถือว่าโล่งหมดเลยนะครับ นี่คือ Chevrolet ขายหมดสต็อกพอดี นะครับ แล้วก็ เอ่อในนี้เขาเรียกว่าขายหมดเกลี้ยงแล้วนะครับ แต่บางครั้งจะมีพนักงาน มาทำงานอยู่ณตอนนี้นะครับ เพราะว่ามีรถขายต่อแล้วนะครับ นี่คือ นี่คือเพราะ นี่คือตั้งแต่ประกาศมาตั้งแต่เมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับ โอเค แล้วทีนี้จะไปเข้าข้างในว่าเป็นไงบ้าง นี่นะครับก็บอกว่ามันโล่งมากนะครับทีนี้ก็จะเห็นเก้าอี้ตรงนี้ นี่นะครับ โล่งมากเลยนะครับผมตรงนี้เลย โอเค ตรงนี้โล่งมากตรงนี้มีมีเก้าอี้ ทั้งหมดตรงนี้นั่ง ก็ต้องบอกว่าโล่งมากนะครับ แต่บางครั้งก็มีโบรชัวร์หลงเหลืออยู่อย่างเล่มนี้นะครับ มีทั้ง Trailblazer Colorado ก็เหมือนกัน ตอนนี้ Captiva ก็หมดเกลี้ยงเขามีคนก็จองกันเยอะหมดแล้วใช่ไหมครับแต่เนี้ย อันนี้ก็ยังไม่มีแล้วนะครับ นี่โล่งหมดเลย นะครับ แต่หลายคนนึกถึงเรื่องศูนย์บริการนะครับ ก็ยืนยันว่ามีอยู่นะครับ ศูนย์บริการมีอยู่นะครับ ตรงนี้คือ เนี่ยป้ายให้ดู โอเค ก็ต้องบอกว่าโล่งมากเลยนะครับตอนนี้ไม่มี Chevrolet ขายแล้วนะครับ ก่อนที่ภายในสิ้นปีนี้เอ่อ Chevrolet จะไม่มีต่อแล้ว ก็จะอำลาตลาดเมืองไทยภายในสิ้นปีนี้นะครับ ตอนนี้รถล้างสต็อกหมดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือ ขายหมดเกลี้ยงเลยนะครับ คือไม่มีรถเหลืออยู่บ้างโชคดีครับตรงนี้โอเค ตอนนี้เราดูห้องออฟฟิศดูก่อนว่ายังมีอยู่หรือเปล่า ยังยังมีพนักงานอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ โอเค นี่คือ ในสต็อกไม่มีแล้ว ตอนนี้ศูนย์บริการยังคงมีอยู่นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ นี่ศูนย์บริการยังคงอยู่นะครับ ก็ไม่หนีไปไหนหรอกนะครับ ยังไม่หนีไปไหนหรอกครับ อยู่ตรงนี้เลย นี่นะครับ ศูนย์บริการอยู่ตรงนี้ นี่คือ ศูนย์บริการนะครับเดี๋ยวฝากไปด้วย โอเค เดี๋ยวนี้ก็ โอเค นี่นะครับ นี่คือ ก็ต้องบอกว่า Chevrolet ไม่มีรถจำหน่ายในสต็อกแล้ว แต่ศูนย์บริการยังคงมีอยู่ต่อเนื่องนะครับ โอเค นี่คือสถานการณ์ของ Chevrolet ในมหาสารคามนะครับ ตอนนี้ไม่มีรถในสต็อกแล้วนะครับ ก่อนสิ้นปีนี้ไม่มี Chevrolet จะจำหน่ายอีกต่อไป เพราะว่าแบรนด์จีนก็คือ Great Wall มาจำหน่ายแทนแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็นี่คือ Chevrolet หายไปแล้วนะครับ ไม่มีรถค้างในสต็อกแล้วนี่ครับ ตอนนี้ Chevrolet ก็ไม่อยู่อีกต่อไปนะครับ โอเค ทีนี้ลุงก็รู้สึกนึกนึกถึงกับ Chevrolet มาก่อนนะครับ ก็จะให้บริการต่ออีกต่อเนื่องต่อไปนะครับนะครับ คือทำตลาดตั้งแต่ปี สองห้าสี่สาม จนถึงปี สองห้าหกสาม นะครับ มีอายุแค่ ยี่สิบ กว่าปีนะครับ จะถือว่า Chevrolet ไม่มีรถในสต็อกแล้ว โอเค โอเค ก็แค่นี้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ